แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 29 สิงหาคม 2567 มาอัปเดตข่าวดีจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คืบหน้าล่าสุดของวันนี้แล้วนะคะ เผ่าภูมิบอกข่าวดีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมรับเงินหมื่นล็อตแรกกันยายนนี้ ยันไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แนะรอความชัดเจนจากการแถลงนโยบายรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งโดยล่าสุดนายภูมิธรรมโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัล Wallet ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือในรายละเอียดเกี่ยวกับการอัดฉีดเม็ดเงินชุดแรกที่คาดว่าจะออกได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ส่วนประชาชนที่จะได้รับเงินก่อนนั้นจะพิจารณาในกลุ่มที่มีความจำเป็นสูงกว่าจำเป็นในการที่จะใส่เม็ดเงินเข้าไปได้ทันที ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดอยู่ระหว่างพิจารณาโดยอยากให้รอความชัดเจนจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลอีกครั้ง อย่างไรก็ตามยอมรับว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะแจกกลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนตามข้อเสนอของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยขณะนี้รายละเอียดอยู่ระหว่างการพิจารณาจึงอยากให้รอความชัดเจนจากการแถลงข่าวของรัฐบาลก่อน แต่ก็อยากจะให้ภาพว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้มีมาตรการที่พี่น้องประชาชนพึงพอใจ ทั้งนี้เบื้องต้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะข้อมูลของกลุ่มเปราะบางนั้นรัฐบาลมีอยู่แล้วและสามารถส่งเงินตรงไปได้เลยโครงการดิจิทัล Wallet ถือเป็นโครงการขนาดใหญ่นั่นหมายความว่าหากจะมีการปรับเงื่อนไขก็ต้องทำให้ตรงกับสถานการณ์มากขึ้นในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าสามารถกระตุ้นได้ก่อนก็ทำก่อนอะไรที่อาจจะเป็นระยะกลางก็ต้องกระตุ้นในระยะกลางดังนั้นรัฐบาลก็อาจจะมีการปรับเงื่อนไขของโครงการเพื่อให้สะท้อนภาวะเศรษฐกิจสะท้อนความจำเป็นและสะท้อนกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้นโดยโครงการนี้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยโดยโครงการนี้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยดังนั้นการจะทำให้โครงการนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลก็ต้องมีการหารือกับพรรคร่วมซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการหารือพูดคุยกันอยู่ว่าสิ่งไหนดีไม่ดีดังนั้นจึงอยากให้รอความชัดเจนจากการแถลงนโยบายน่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากมีการจ่ายเงินในโครงการดิจิทัล Wallet ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นการดำเนินการที่ซ้ำซ้อนกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ นายเผ่าภูมิระบุว่ายืนยันว่าไม่ซ้ำซ้อนเป็นคนละมาตรการไม่เกี่ยวกันเพียงแต่อาจใช้ช่องทางที่เชื่อมโยงกันแต่ถามว่าตัวเม็ดเงินวิธีการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเป็นคนละแบบทั้งนี้2โครงการนี้จึงไม่ใช่โครงการที่ซับซ้อนกันอย่างแน่นอน โดยโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นประชาชนก็จะยังได้รับสิทธิสวัสดิการตามปกติเหมือนเดิม ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ส่วนในระยะต่อไป หากรัฐบาลมีงบประมาณเพิ่มขึ้น หรือมีพี่น้องประชาชนลำบากมากขึ้น ก็อาจจะมีการเพิ่มสวัสดิการขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือการอัปเดตล่าสุดจากนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้อัปเดตความคืบหน้า โครงการเติมเงิน 10,000 บาทสำหรับวันนี้ 29 สิงหาคม 2567